อ่าแล้วคุณดูน้องกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่ผมนายดีเคนะครับผมนะ วันนี้ก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมตู้มันเป็นแบบเอ่อตู้หมุนสุ่มเปอร์เซ็นต์นะครับคุณดูนะ ก็มาดูดีกว่าว่าพี่จะได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับผม อุ้ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เหรอ ก็ได้อยู่เอาไปเลยดีกว่า แล้วก็ในส่วนของชุดใหม่นะครับ นี่เลยจะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับผมนะ ก็จะเป็นเขียวเหนียวซับนะครับคนดู ชื่อยังเอาอ่ะ แต่มันมาแบบไอตัวนั่นอ่ะ มันเคยมารอบแล้วคนดูมันมาครับ มันเป็นชุดแบรนด์นะคนดู เดี๋ยวผมพาไปดูว่าตัวไหนนะครับ อืม นี่นะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้เนาะ มันมากับเจ้าตัวนี้ ไอ้เจ้าตัวนี้มันเคยมาแล้วรอบนึงเนาะ ตอนนู่นหลายเดือนที่แล้ว อ่า ตัวนี้เลยนะครับ จะมีหญิงชายนะ มีสามชุดนะ แต่พี่มีหมดแล้ว ชุดหญิงชุดชายอ่ะ นี่จะเป็นชุด เอ่อ เจ้าของผู้หญิงใช่ปะอ๋อ มันเป็นชุด ชุดคู่นี่หว่า อันนี้ใช้ใช้ได้ทั้งหญิงชายเลยตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่ก็คือตัวนี้เราที่เพิ่งเพิ่งซื้อไปเมื่อกี้นะครับผม ก็ถือว่าชุดก็มีความเท่ในระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คแป๊บนึงว่ามีอะไรที่ไม่มีหรือเปล่านะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้พี่ก็มีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ก็จะเป็นของเก่านะครับ ที่เอากลับมาใหม่นะครับคนดู แล้วก็ในส่วนของเคียวพี่ยังไม่มีนะครับ แล้วก็ส่วนบัตรสร้างห้องแล้วก็บัตรเป็นเชิญนะครับ แล้วก็ในส่วนของกล่องปืนเดี๋ยวพี่จะสุ่มให้หมดเลยนะครับ หมุนต่อดีกว่า ในส่วนของกาวเพชรนะครับผมนะ อันนี้ในส่วนของกล่องอะไร กล่องลูกซองอ๋อ อีโวลูกซอง อ๋อ น่าจะเป็นกล่องต่างๆนะครับผม เดี๋ยวพี่ขออนุญาตต่อไปยาวๆแล้วกันครับผม ไม่นั้นเดี๋ยวคลิปนี้มันจะสั้นเกินไปนะครับ จะซื้อยาวๆดีกว่านะครับ เอาไว้ไปเปิดตอนหลัง มาขออนุญาตรีครับผมนะ โอ้ยนี่มาละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะ ขออนุญาตซื้อกล่องเป็นพวกกล่องพวกกล่องแบบอีแบบกล่องแล้วนะ กล่องโทเค็นอัพปืนไว้แล้วกันนะ มาครับผม เก้าสิบครับผม ขออนุญาตซื้อเป็นเคียวนะครับผมนะ เดี๋ยวถือให้ดูนะครับ <coughs> มา ขอสุ่มต่อแล้วละกันนะครับผม ตอนนี้อุ้ย แต่ออกเจ็ดสิบห้าครับผม ขออนุญาตนะครับ อืม มันมีอะไรปะมีกล่องโทเค็นปืน ขออนุญาตเหมาหมดเลยนะครับผม กล่องโทเค็นปงโทเค็นปืนเนี่ย ขออนุญาตเหมานะครับ มาดีกว่าครับ <coughs> ก็สำหรับกิจกรรมนี้พี่ก็หมดไม่เยอะนะคนดู เพราะว่าแบบชุดบางชุดพี่ก็มีหมดแล้วอ่ะ อืม พี่แค่ซื้อแค่สองชุดเองนะ สำหรับใครที่มีแล้วก็ซื้อแค่สองชุดก็ซื้อไปได้ ขออนุญาตเช็คก่อนนะครับ มา ซื้อบัตรสองห้องมาสองใบ โอ้ย ขอจะซื้อไปเลยแล้วกันนะ ก็มา อ่ะ ผมอยากได้เนี่ยดิ ซื้อเก็บไว้ไม่ใช่เหรอ โอ้ยเก้าเพชรด้วย อืม มีอะไรอีกไหมอ่ะ ขออนุญาตเอาเป็นกองไฟแล้วกัน <coughs> เก้าสิบนะครับผมนะ ขออนุญาตรีแล้วกันครับผม ไม่เหมือนพี่จะมีหมดแล้วอะดิ แถมมันออกอันที่สามด้วยคนดูเนี่ยผมเปิดมาสามรอบแล้ว ออกอันที่สามด้วย ขออนุญาตรีรอบนะครับ เหมือนจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ คนดูก็ของที่ที่ได้มานะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ที่พี่จะมาดูนะครับ จะเป็นพวกบัตรสร้างห้องบัตร อ่า โทเค็นลัคกี้ตู้ยูโอนะครับ เอ้ย ตู้ไดมอนด์ เราหยอก แล้วก็ในส่วนของกล่องปืนนะครับผมนะ ที่พี่ไปเอามาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของชุดใหม่ก็จะประมาณนี้นะครับ คนดู พี่จะไม่เปิดนะครับผม นี่เลย ชุดผู้หญิงจะประมาณนี้ ชอบแนวแบบแรปปงแรปเปอร์นิดนึง ถามว่าชุดนี้มัน เอ่อ เป็นยี่ห้ออะไรนะครับ ก็เดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะครับ ไปที่นี่นะครับ พอแล้วครับ แล้วก็มาตรง เอ่อ อะไรนะ จะตัวไหนวะ เทนนะผม มาตรงเทนแล้วก็มาตรงนี้ นี่ครับ นี่เลยครับ นี่นะพี่เพิ่งได้มาเมื่อกี้ อาจจะไม่ขึ้นนะผม ผมยังไม่ได้เปิดเนี่ย มันต้องเปิดก่อนถึงจะขึ้นนะครับ นี่นะครับผมที่มันมารอบก่อนนะ ปีมีหมดละเรือ แต่ชุดนี้พี่ไม่ได้ซื้อไว้ว่ะชุดเนี้ย เสียดายจัง นี่นะครับก็ประมาณนี้ก็ดูก็ แล้วก็ในส่วนของเคียว ผมไม่ถือเคียวให้ดูก่อน ในส่วนของเจ้าเคียว นี่เลย ก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของเคียวนะครับ อ่า มีอะไรอีกไหมนะ น่าจะไม่มีละมั้ง นี่ขอเช็คแป๊บ อืม มันไม่มีจริงๆนะ กิจกรรมนี้อาจจะแบบ สำหรับคนที่ มีของแล้วก็จะน้อยๆแบบนี้ครับผมนะ
Chegou a hora, solta o som.
ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม